สำหรับเพื่อนๆที่คอยติดตามข่าวสารเกี่ยวกับวงการกล้องอยู่นะครับ น่าจะคุ้นชินแล้วก็ได้ยินกับคำว่า GlobalShutter ที่กำลังดังอยู่ในช่วงนี้ใช่ไหมครับ จากการที่ Sony เนี่ยได้เปิดตัว Sony A9 Mark III ที่เป็นกล้อง World First ของ GlobalShutter ที่เป็นเซนเซอร์ไซส์แบบ Full Frame นะครับ ที่เป็นกล้องถ่ายภาพนะครับ ที่เน้นในเรื่องของความเร็ว speed ของการถ่ายภาพเนี่ยสูงมากๆนะครับ ซึ่งในจนถึงทุกวันนี้เองเนี่ยคำว่า GlobalShutter ก็ยังเป็นที่พูดถึงแล้วก็ถกเถียงกันอยู่ในวงการกล้องในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เยอะมากเลยทีเดียวนะ ซึ่งหลังจาก Sony ได้เปิดตัว A9 Mark III ที่เป็น GlobalShutter ตัวแรกของทางค่ายที่ทำออกมาสำหรับกล้องผู้ใช้งานทั่วๆไปแล้วใช่ไหมครับ หลายคนเองเนี่ยก็น่าจะคาดหวังแล้วก็รอดูว่าเอ้ยค่ายไหนที่จะเป็นทำกล้อง GlobalShutter ตัวต่อไปออกมาใช่ไหมครับ แต่ดันพลิกโผกลายเป็นค่ายกล้องที่ทำกล้อง cinema นะครับ อย่าง Red นะครับที่ได้ทำกล้อง V Raptor X และ V Raptor XL X ออกมานะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสเปคสุดจัดมากๆนะครับ กับ Red V Raptor X และ Red V Raptor XL X ครับผม ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมมีเรื่องจะมาบอกครับว่า Red V Raptor X และ V Raptor XL X นะครับ มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ที่เว็บ ZoomCamera ของเราสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่หน้าเว็บ คือถึงแม้ว่าจะยังไม่มีราคาขึ้นนะครับ แล้วก็ out of stock อยู่เนี่ย จริงๆ คือมันเป็นการสั่งแบบ by order นะสำหรับ Red เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อแบบใครอยากได้ใช้ในงานกองถ่ายของตัวเองนะครับ กับเซนเซอร์ 8K GlobalShutter 120 เฟรม per sec แถมได้ RAW ของ Red อีกด้วยนะครับ เด็ดจริงๆตัวนี้บอกเลยครับ คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอน แล้วไปเข้าสู่เนื้อหาสเปคของ Red V Raptor X กันเลยดีกว่าครับ ซึ่งรอบนี้นะครับ Red ได้นำแพลตฟอร์มของ Body V Raptor เนี่ยที่ก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาเป็นเซนเซอร์แบบ 8K เซนเซอร์ไซส์ Vista Vision ใช่ไหมครับ รอบนี้เองเนี่ย Red ได้อัปเกรดในส่วนของ V Raptor และ V Raptor XL ให้กลายเป็นเซนเซอร์แบบ GlobalShutter ขนาดความละเอียด 8K นะครับ ซึ่งความพิเศษของตัวนี้เนี่ยคือเป็นเซนเซอร์ไซส์แบบ Vista Vision หรือตัวย่อก็คือ VV ที่ Red เขาใช้ตัวย่อมานั่นแหละครับ Vista Vision นะครับคือขนาดสเกลของเซนเซอร์ที่มีอัตราส่วนของเซนเซอร์เนี่ยประมาณเซนเซอร์ Full Frame ที่เราใช้กันอยู่ แต่จะมีความกว้างที่มากกว่านะครับ อย่างในนี้นะครับที่ Red ได้ทำอัตราส่วนขึ้นมาโชว์นะ ก็คือ Red V Raptor X นะครับจะเป็นเซนเซอร์ขนาด Vista Vision ซึ่งจะมีความสูงนะครับเท่าๆกับเซนเซอร์แบบ Full Frame แต่ด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยจะกว้างมากกว่านะครับ มีความกว้างของเซนเซอร์เนี่ยมากถึง 40.96 มิลลิเมตรและสูงถึง 21.6 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ เส้นทแยงมุมเนี่ย 48.31 มิลลิเมตร ซึ่งด้วยความที่เซ็นเซอร์ใหญ่ขนาดนี้เป็น 8K และเป็น GlobalShutter เนี่ยทำให้สามารถนับได้เลยนะครับว่า Red V Raptor X และ Red V Raptor XL นะครับ คือ World First ของกล้อง Cinema Global Shutter ที่มีขนาดพิกเซลมากที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้โดยมีขนาด sensor size นะครับใหญ่กว่า Full Frame ด้วยซ้ำทำให้หลังจากที่ Red ได้ออกในส่วนของ Red V Raptor X และ V Raptor XLX มาเนี่ยทำให้ได้รับความสนใจจากสื่อต่างๆ เกี่ยวกับวงการกล้อง Cinema เนี่ยเป็นอย่างมากเลยครับด้วยความที่การที่ Red นำ Global Shutter เข้ามาสู่วงการกล้อง Cinema เริ่มต้นจากตัวของ Komodo ใช่ไหมครับ ซึ่ง Komodo นั้นน่ะมันจะเป็น sensor size แค่ Super 35 และมีความละเอียดแค่ 4K เท่านั้น แต่ในตัวนี้เป็นเซนเซอร์ที่ใหญ่เทียบเท่ากันกับ Full Frame และได้ความละเอียดจนถึงมากมากถึง 8K แถมได้จนถึง 8K RAW 120 เฟรม ทำให้ Red เนี่ยได้ถือได้ว่านำประสิทธิภาพของ Global Shutter เนี่ยมาได้มากเลยครับ ส่วนในปัญหาที่เราพอจะรู้จากในส่วนของที่ต่างประเทศนะได้รีวิวในส่วนของ A9 Mark 3 ไปใช่ไหมครับ ก็คือในส่วนของ Global Shutter จะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า noise และ Dynamic Range ของเขาอ่ะจะสู้เซนเซอร์แบบ Rolling Shutter หรือ Stack CMOS ปกติไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่เขาบอกเลยว่ากับ Red ตัวนี้นะครับ มันไม่เป็นอย่างนั้น Red ได้นำเทคโนโลยีของความเร็วจากการที่มันเป็น Global Shutter เนี่ยครับถ่ายออกมาโดยที่เป็น 2 ค่าของ ISO ทำให้ได้ Dynamic Range เนี่ยที่สูงขึ้นมาก รวมถึง noise ที่น้อยลงไปนะครับ จากของช่อง CVP นะครับที่เป็นช่องเกี่ยวกับการรีวิวกล้อง Cinema ชื่อดังเลยเนี่ยได้มีการ test ออกมานะครับ ผมได้เข้าไปดูมาแล้วก็ได้เจอเลยว่า noise performance ของเขาเนี่ยแทบไม่ต่างและใกล้เคียงกันเลยครับ กับตัวของ Red V-Raptor 8K รุ่นก่อนหน้าที่เป็นเซนเซอร์แบบ CMOS ธรรมดานะครับ ซึ่ง Dynamic Range ของเจ้า V-Raptor X ตัวนี้นะครับ สามารถทำได้โดยพื้นฐานนะครับ ที่สูงสุดถึง 17 stop ซึ่ง 17 stop ที่ Red เขาโชว์ไว้เนี่ยนะครับ คือที่ ISO base 800 ซึ่งบอกเลยว่าจริงๆอ่ะ 17 stop ของการที่เป็น Global Shutter เนี่ยถือว่ามากแล้วนะ แต่ Red เนี่ยครับเขาได้มีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาใน v-raptor X และ v-raptor XLX นะครับ คือในส่วนของ Extended Highlight เนี่ยคือการที่เขาสามารถเก็บในช่วงของค่า Highlight เนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นถึง 3 stop ทำให้ในส่วนของ Dynamic Range ของ Red เนี่ยครับเพิ่มขึ้นไปสูงสุดจนถึง 20 stop เลยทีเดียว ซึ่งจากที่ช่อง CVP ได้ไป test มานะครับ มันเห็นได้เลยครับว่าตัวของ Extended Highlight เนี่ยทำงานได้ดีจริง ๆ มันประสานรวมกันระหว่างในส่วนของ ISO ต่ำและ ISO สูง เพื่อให้ได้ภาพเนี่ยใกล้เคียงกับ HDR แล้วได้ Dynamic Range ที่มากขึ้นนะครับ เพื่อเวลาที่เราไปทำ grading ทีหลังเนี่ยมันสามารถดึงในส่วนของทั้ง Highlight และ Shadow ได้คุณภาพที่ดีมากๆ ซึ่งจากที่ช่อง CVP ได้มีการทดสอบเนี่ยครับมันทำให้เห็นได้เลยว่าตัวของฟังก์ชัน Extended Highlight เนี่ยมันทำงานได้ดีจริง ๆ และมันทำงานได้ดีอย่างที่ Red เขาได้บอกเอาไว้เลยนะครับมันทำในส่วนของ Highlight เนี่ยได้เพิ่มขึ้นมากเลย จากนี้ครับที่ผมได้แคปไว้ที่จริง ๆ อันเนี้ยช่อง CP อ่ะเขา test ไปจนถึงบวก 7 stop เลยนะครับ อันนี้เป็นการดึงจากไฮไลท์ที่ over ขึ้นไปบวก 6 stop เทียบกับ Red v raptor X แบบที่ไม่ได้เปิด Enhance Highlight นะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ พอเปิดฟังก์ชันของ Extended Highlight แล้วเนี่ย ส่วนของ Highlight นะครับ มันดึงกลับมาได้ดีมากๆ คือถ้าที่ผมเห็นด้วยผ่านด้วยสายตาของผมเองเนี่ย ผมว่า มันแทบที่จะเหมือนกับไม่ได้มีการหลุดของไฮไลท์เลย อันนี้มันเป็นฟังก์ชันที่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะกับการที่ RED เขาสามารถนำความสามารถของ GlobalShutter เนี่ย มาประสานงานรวมเข้ากับฟังก์ชันของวิดีโอได้ออกมาดีมากๆ คือนอกจากการที่มันเป็นกล้องแบบ High Speed แล้วเนี่ยด้วยความที่จากแต่เดิมที่ GlobalShutter มันก็ดีอยู่แล้วในเรื่องของ Rolling Shutter ใช่ไหมครับ ที่มันจะไม่เกิดอาการของ Rolling Shutter Effect เลย เพราะว่ามันจะเป็นการเก็บภาพแบบ frame by frame เลยเนี่ย แค่นั้นน่ะจริงๆก็ดีมากพออยู่แล้ว ยังได้ไปถึง 8K RAW ที่เป็น 120 เฟรมอีกนะครับ แถมยังได้ในส่วนของ Dynamic Range ที่สูงมากและสูงมากจนถึงได้ 20 stop เลย อันเนี้ยถือว่ามันให้มามากเกินกว่าที่เราเคยคาดหวังว่ากล้องสักตัวหนึ่งที่ออกมาโดยที่เป็น GlobalShutter จะได้มาด้วยซ้ำนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของ Red V Raptor X และ V Raptor XLX นะครับ ยังมีในส่วนของฟังก์ชัน Phantom Track คือ Phantom Track เนี่ยครับเขาสามารถ Record พร้อมกันได้ในส่วนของการที่เรา insert background ที่เราจะใส่เข้าไปใน Green Screen เนี่ยใส่เข้าไปในโพสต์เลย รวมถึงสามารถได้ไฟล์ในส่วนของเวลาที่เรา capture ปกติแล้วยังมี Green Screen ออกมาได้ด้วยนะครับ คืออันนี้ก็เป็นผลดีงามที่เกิดจากการที่เขาเป็น GlobalShutter นั่นเอง และด้วยความที่เขาเป็น GlobalShutter เนี่ย เวลาที่เราไปทำโพสเกี่ยวกับ Green Screen นะครับ เรื่องของ Rolling Shutter Effect เรื่องของ Flicker เรื่องของ Blending เนี่ย มันหายไปเลยนะครับ ด้วยความที่เขาเป็น GlobalShutter และนอกจากนั้นนะครับ ด้วยความที่เซนเซอร์ของ Red เนี่ยเขาเป็น 8K Red เนี่ยครับเขาจะมีฟังก์ชันในการที่สามารถ Record Format ความละเอียดอื่นได้ โดยที่จะเป็นการ crop sensor เข้าไปครับ พอมันเป็น 8K แล้วเนี่ย Red สามารถสร้าง format ของความละเอียดวิดีโอต่างๆ ได้เยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น 8K 6K 4K และ 2K ซึ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ยทางช่อง CVP นะครับได้มีการบอกไว้อีกด้วยว่าในอนาคตจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ในส่วนของ 7K หรือ 5K เข้ามาด้วยนะครับ จะทำให้สามารถใช้งานตัวของ Red v Raptor เนี่ยได้อย่าง flexible มากขึ้นเผื่อใครที่ไม่ต้องการความละเอียดมากถึง 8K นะครับผม โดย Red v Raptor X และ XL เนี่ยก็ได้มีการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ คือจากแต่เดิมที่เป็น Komodo ใช่ไหมเราก็น่าจะพอรู้กันว่าในตัวของ Komodo และ v Raptor ก่อนหน้านะครับมีฟังก์ชันในส่วนของ Auto Focus มาด้วย ซึ่งในตอนนั้นน่ะเอาจริงๆก็คือมันยังทำงานได้ไม่ดีนักหรอก มันทำงานได้แค่แบบจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแค่นั้นเองครับ แต่ในตอนนี้ v-raptor X และ v-raptor XL ได้พัฒนาขึ้นไปอีกครับด้วยการที่มี Face Detection เข้ามาในตัวกล้องแล้วทำให้เขาสามารถทำงานร่วมกับกล้องที่มี Auto Focus เนี่ยได้มากขึ้นไปอีกนะด้วยความที่อย่าง v-raptor X นะครับเป็นเมาส์เลนส์แบบ RF mount ทำให้สามารถใช้งานร่วมกับเลนส์ของ Canon ที่เป็น RF mount ได้ รวมถึงเลนส์ Canon รุ่นเก่านะครับที่เป็น EF mount ได้อีกด้วยนะผ่านอะแดปเตอร์ EF to RF นะครับผมซึ่งในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ มากมายของ Red v-raptor X และ v-raptor XL นะครับที่ให้มาเนี่ยเอาจริงถ้าให้ไล่เรียงเนี่ยก็คงยากที่จะเข้าใจแล้วก็ฟังได้หมดแน่นอนครับแต่เอาเป็นว่าง่ายๆก็คือ Red ตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ถึง 8K RAW 120 เฟรม per sec ที่เซนเซอร์เป็นแบบ Global Shutter ไม่มี Rolling Effect ไม่มี Flicker Effect อีกด้วยนะครับรวมถึงสามารถทำ Dynamic Range นะครับพื้นฐานได้อยู่ที่ 17 บวก stop และสามารถไปจนถึง 20 stop ได้เวลาเปิดใช้โหมด Extended Highlight นะครับมีในส่วนของระบบ Auto Focus ที่สามารถทำ Face Detection ได้รวมถึงขนาด Body เนี่ยยังมีขนาด Body เท่าเดิมนะครับ เท่ากันกับตัวของ V-Raptor และ v-raptor XL รุ่นก่อนหน้าเลย นอกจากนั้นเนี่ยก็มีการเพิ่มฟังก์ชันในส่วนของการบันทึกเสียงเนี่ยกับฟังก์ชันของ New Audio Architecture ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นฟังก์ชันที่ลงลึกเกินไปละกับการที่จะมาพูดคุยในระดับนี้นะครับผมซึ่งถ้าคนที่เขาใช้งานเนี่ยก็น่าจะพอศึกษาแล้วก็เข้าใจได้นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าการที่ RED ออกมาเป็นแบบนี้แล้วมีราคาไปจนถึงแบบอาจจะ1.2 ล้านเนี่ยครับ1.2 ล้านมันอาจจะฟังดูแพงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองนึกนะครับว่าการที่ RED น่ะสามารถทำออกมาได้ในรูปแบบนี้แล้วเนี่ยกล้องในอนาคตเทคโนโลยีในอนาคตนะครับสำหรับแต่ละค่าย ไม่ว่าจะเป็นแค่ RED เองเนี่ยหรือจะเป็นค่ายอื่นนะครับผมว่าในอนาคตเนี่ยเซนเซอร์แบบ GlobalShutter จะถูกนำไปใช้ในกล้องอีกหลายตัวเลย แล้วก็น่าจะสามารถถูกพัฒนาไปได้มากกว่านี้อีกนะครับเพราะอันเนี้ยสามารถทำได้ในวิดีโอด้วยนะครับฟังก์ชันต่างๆที่เกิดขึ้นฟังก์ชันต่างๆที่เกิดขึ้นกับ Red v-Raptor X ตัวเนี้ยคือฟังก์ชันที่เกิดขึ้นกับงานวิดีโอนะครับถ้าเทียบกันกับการที่เป็นงานภาพนิ่ง มันสามารถเอาไปต่อยอดได้เยอะเลยครับกับการที่เป็นเซนเซอร์แบบ GlobalShutter การนำเทคโนโลยีนี้เนี่ยในเรื่องทั้งในเรื่องของการถ่ายแบบ ISO 2 ค่ามารวมกันเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีการพัฒนาสำหรับการนำไปฟังก์ชันสำหรับการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยผมว่ามันน่าจะไปได้ไกลเลยครับกับเซนเซอร์แบบ GlobalShutter เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกับเซนเซอร์แบบ GlobalShutter ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ Red v-raptor X และ v-raptor XLX นะครับที่ได้เปิดตัวออกไปใหม่เมื่อไม่นานมานี้เลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามเรานะครับแล้วอยากให้ผมได้เอา Red เนี่ยมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะว่า Red v-raptor X เนี่ยกับการที่เป็น GlobalShutter 8K 120 เฟรมนะครับมันจะดีอย่างที่เขาพูดจริงๆหรือเปล่า ผมเองก็อยากรีวิวมากๆ อยากทดลองมากๆเลยนะ เพื่อนๆก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเพื่อจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเอา Red มาให้พวกเราได้ทดลองใช้ทดลองรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็วันนี้ก็ครับก็คงจบเนื้อหาสำหรับการพูดคุยกล้อง Red v-raptor X และ v-raptor XL ไปแล้วนะครับผมสำหรับคอนเทนต์หน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe ช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ